สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง ประมาณช่วงบ่ายนะครับ บ่ายโมงนะครับ พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเดินทางมาบ้านสีม่วงพี่น้อง นะครับ บ้านมาดาม นะครับ เอฟ ซี บอกมาหลายนะครับให้ว่ามาหามาดาม ต่องวดเลยนะครับเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง ท้องฟ้ามืดครึ้ม นะครับตอนนี้อยู่บ้านมาดามพี่น้องบ้านสีม่วงนะครับผม ทุกอย่างสีม่วง <laughs> อุ่นนะครับผมไอ้ซิ่งซ่าเพิ่นก็สีม่วง อุ่นนะนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา สี่หนึ่ง ตรงๆนะครับ โอ้นะครับเพิ่นโชคดีเพิ่นหมาน นะครับจังไปถามน้ำกันนะพี่น้องว่าเพิ่นโชคดีหลายปานใดงวดที่ผ่านมานะพามาถามเพิ่นงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มาหรือยังนะครับผมเพื่อนให้มานะครับหรือเพิ่นฝันหรือยังนะครับจังไปถามน้ำกันเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง มืดครึมมือเศร้ากับฝนตกตั้งแต่เช้า นะครับฝนตกแดดออกเดินทางทุกวัน นะครับ โอ้คือเห็นอ่า เพิ่นได้หยังมาใหม่เนาะบัดนี้เนาะ อืม
น้อยมาเร็วมาเร็วต้อนรับแม่หมูกับบ่าวเฒ่าเร็วเร็วลิลลี่ลิลลี่แบ็คแบ็ค
อ่า
ไมโลไมโล
อ่า
มาเร็วมาเร็ว
อันนี้เพิ่นซื้อไว้หยังเกาะ
อันนี้ลิลลี่
ลิลลี่โอ้เพิ่นได้มาใหม่ใส่ละลูกลิลลี่
จ้า อันนั้นไมโล ลิลลี่ลิลลี่อันนี้ตัวเมียลิลลี่สวัสดีบ่าวเฒ่าก่อน
อืม อันนั้นว่าเมื่อนั้นผมว่าผมจะตั้งซื้อให้ว่าหยังกับตัวนี้
แบ็คแบ็ค
แบ็ค
แบ็คตัวนี้แบ็คชาชาไปเลย
แบ็คเอ อชาชาไปเลยชาชา
ชาชาออกไป
เออ เออแบ็คมาแบ็คเออนั่นนั่นพูดนะ
แต่นะไมโลไมโลน่ะตัวหนึ่งไมโล
เอาเอามาสามตัวหมดเนี่ย
เขาเอามาให้หมู่เอามาให้เพิ่ม
อืม
หมู่เลี้ยงบ่ไหวหมู่อั่น
โอ
บ่มีเวลาก็เลยเอามาให้ตัวหนึ่งก็เลยได้เป็นสาม
้ อืม อืม อืมนี่พี่น้อง
เออ
พูด เอา
ได้เป็นสาม
แตก
ปาดคือเข้ากันดีแท้บ่าวเฒ่า
ตัว
<laughs>
ปาด
ไอ้แบ็คนี่จะแบ็คนี่ตั้งซื้อไว้ให้เพื่อนบอกมาดามซื้อแบ็คนี่จะแบ็ค
เอาเฒ่ามันตั้งให้ซื้อแบ็คแล้วนะ
นี่ไอ้แบ็ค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 ไหนแบ็ค
โอ้ คือเข้ากันดีแท้นี่ไหม
แบ็คแบ็คอืม
เดี๋ยวมาหน่อยมาเป็นหมูชาชาแล้ว
อืม อืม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 
ตัวสองตัวดื้อเดือสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับมาดามสวัสดีครับเออ
ค่ะสวัสดีค่ะบ่าวเฒ่าแม่หมู
อุ้ยแตกนัวนัวพี่น้องบาทนี่คักบอ
ตัวตัวนั้นบ่ดื้อใส่อีกตัวหนึ่งอยู่ใส่
พูดนะ
อ่ะมี
บ่ดื้อ
อืม
จักตัว
มีสามเอามาสองละหมูเอามานํบัดนี้
อืม อันนี้ซาซา
อืม
หมูบ่มีเวลาเลี้ยงเขาก็เลยเอามาให้เลี้ยง
ซาซา
ค่ะ
ชาชา
อืม
ไหนไหนไมโล อยู่ไหนลูกตัวนั้นบ่ค่อยดื้อตัวนั้น
เอามาพี่มาดามบาทนี่
ไป
เป็นเอา
อืม อย่ามายังอย่ามา
โอ้คือเข้ากันดีใช่ปะ
โอ้ไปถามเขาแล้วนี่ได้ไหมอยู่
เอาได้มาเลยติ
โอ้มาและบ่
จ้า
หรือจังใดหรือใจ
อันนี้ละ
อันนี้ละมันบ่
เออ
ชม
ได้มาแล้วว่าสั่น ดีใจกับมาดามท่านผู้ชมไปรุ่นโอ้มาดามคันไปรุ่นแล้วเล่าเฮงแล้วตัว เออ ได้อะไรก็
ดีใจน้ำแม่หมูอยู่เนาะมันเนาะแม่หมูได้ก้อนหมูเนาะกับบ่าวเฒ่าเนาะข่อย
เออ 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 เออ
เหงาซอกงอกอยู่เนาะ
ผู้ใดตอนไทย
เออมาได้ตอนไทยได้
เออ
ค่ะ
อยู่
เออ
ได้อยู่หาอยู่
หาหมื่นโอ
โอ
จ้ะ
้
้โชคดีท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิพาไปเลี้ยงไอศครีมพุ่นน่ะ
อ่าเอา ไปไปกินกาแฟป่ะมาดาม
ไปกินกาแฟเฮา
อืม
เอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศเป็นหยัง
จะแบ็ค
ถ้าไปกินพุ่นปะ
ทางไหน
ไปกินร้านพิซซ่าก็อยากกินนะนะ
โอ้ยบ่มัก นี่ลากับ
บ่มันบ่แม่นพิซซ่ามันมีหลายอย่างแหมบ่าวเฒ่า
กาแฟนี่ละเพราะว่าจะไปหาปูต่ออยู่อืม
อ๋ออ๋อติโอเคโอเคโอเค
เอาพุ่นนะพี่น้อง เลยว่าเพิ่นได้เพิ่นได้เอามาดามสู้เพิ่นนะ
เอาโชว์บ่โชว์
จับเออเออเออหันขึ้นเอาขึ้นจักหน่อยนะมาดามเออเออท่านผู้ชมสี่หนึ่ง
จังซี่บ่ สี่หนึ่งเด้
สี่หนึ่งตรงตรงๆอ่า
แม่หมูเฮงเว้าให้บ่เข้าจักเที่ยวซั่นเขา <laughs> ย่านแม่หมูเว้าให้เลยเขา
อ่าท่านผู้ชม
ค่ะ
เลขเพิ่นจะได้มาสี่คู่เนาะ
จ้ะ
นี่
สีสูอันงวดนี้ได้มาหาได้บัดนี้
สี่คู่ สี่หนึ่งนี่มันตัวเน้นเลยบ่นี่ฮะ
แม่นข่อย
อ่าเพิ่นให้
เพิ่นก็เน้นให้ทั้งสี่คู่
ข่อยมักตัวนี้ข่อยยังว่าอยู่
อ่า
เออ
ค่ะ
นี่ครับสี่หนึ่งนี่ มาตรงๆโอ้ยยังล่ะนี่พูดนะท่านผู้ชม
อยากไปดมกินอยากไปเล่นน้ำ
เจ้าแบ็ค อ่าแบ็คเออนี่ เพิ่นนี่บ่าวเฒ่าตั้งซื้อไว้ให้บอกมาดามว่าว่าไอ้เจ้าแบ็ค
นึกนึกซื้อบ่ออกไอ้เบ้าเถาตั้งให้
อ่ะบักแบ็ค
มันจะเป็นเข้ากันดีเนาะ
บักแบ็ค อืม
ว่ามันสิได้ไปอยู่นำกันบ่เนาะนี่เนาะ
อืม อ่า
เออ
อืมบ่ได้ขอไปดามจักโตบ่เนาะ
วันนี้มาด่า ตัวเทิกเด้หันเบ้าเฒ่า
อีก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 อยู่นี่
เอออืม
ตัวเทิกเด้หัน
เข้ากันดีดอก
เอาได้มาแล้ว
จังว่า จ้านี่เด้
เอาท่านผู้ชม
หาเด้องวดนี้เด้อ
ก็เจ้าเด่นหามาบ่
เพิ่นว่าหาแม่น
อืม
งวดนี้เน้นหาว่าซั่นแล้วว่างวดว่าหันสี่
โอ้ ได้หามาได้มาแล้วพี่น้อง
อืมบัดนี้หา
อันนี้ของจริงหรือของแท้เดี๋ยวจังได้ใกล้ๆจะมาถามเขาเจ้าให้อีกนะเด้อ
เออใกล้ๆจังมาอีกเด้อ
อ่าถามให้อีกเนี่ยเพราะว่านี่เขาต้อง
เออ เพราะว่าเขาให้มาบน
อืม
เขาให้มาบน
โอ
งวดที่แล้วก็มาบ่นดิ
อัน้นี้ก็มาบน
แม่นอยู่ค่ะ
เอองวดที่แล้วก็มาบ่นดิ
จ้ะเขาให้มาบนอืม
ให้เน้นบ่นบ่ตัวนี้
แม่นเน้นบน
หนึ่งห้าพี่น้อง หนึ่งห้าสองห้าสามห้าหกห้าหามา
อืม
เขาว่าหามา
อืม
งวดนี้
ห้ามางวดนี้
แต่ว่าใกล้ๆมือก็จังถ้าเบิ่งอีกว่ามัน
จังย้ำให้ เนาะอืม
สิมีตัวใดเพิ่มบ่จังซี่นะ
พอ เอฟ ซี กันเล็งดิ ไปหามาดามด่วนเลยว่าสั่นบ่าวเฒ่าอ่า
ว้า
อืม
เพิ่นได้ซื้อนำบ่บุนี่เนาะ
เออ อืม
เพราะว่าอันบ่เข้าโดนละแหมเขาเจ้าก็สิบ่ซื้อนำเด้
อืม อืม
เออ
มันหัวแต่ว่าเขาจังๆเนี่ยเนาะ
เฮาก็เข้าเนาะ
อืม
ปาดงวดนี้
ปีหนึงเข้าสองเที่ย
มาดามเพิ่นได้เฮ่แล้วอ่า
สมาถูกใจแท้เนาะงวดนี้เนาะ
อืม
เบ้าเฒ่าแล้วเหงาซอกมอกก็เรียนตอนเบ้าเฒ่าไปได้ลอตเตอรี่ใบเดียวหนึง
ได้เฮ่แต่ <laughs> นึกไปเดียวทำบุญหมดมาดามผมก็ทำบุญมาเลยอืม
เออ นั่นล่ะ ดียังว่าเบ้าเฒ่าทำบุญ
เออทำบุญ อืมทำบุญเลยพี่น้อง
เพิ่นบ่ทันละนี่อยู่
บ่เป็นหยังหาจังนะหาจังได้โชค หาได้โชคใหญ่ไหม
เนาะ
ก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชมอืม
โอ้ยบอกแม่หมูนำอยู่ดิแม่หมูเอาบ่บุ
อืม
แม่หมูบ่ได้เอาหนึ่งสี่
นั่น
อืม
นั่น
มันเป็น
สี่หนึ่งนี่เนาะมาดามเนาะ
เลขอันนั้นแม่หมูก็เลยบ่เอา
อืม
นี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
บอกอยู่นำนำก็บ่นำ
สี่หนึ่งนี่ก็มาหลายงวดงวดที่แล้วนี่ก็มักอยู่เด้งวดก่อนผุนไหม
อ่า อันน่ะบ่บ่นำแม่นบ่บ่เฒ่าบ่นำอืม
ผันมาออกอืม มาออกตามหลัง
ว่าอยู่แม่หมูยังบ่นำ
อืม
เด็กแม่หมูฝันเด้
ตอนเลขของเพิ่นมานี่ซีเอตรงๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
งวดนี้เขาจะว่าเป็นบนบ่
ให้ อันนี้มาหามาบนมาบน
บนท่านผู้ชม
เขาสิให้บนส่วนมากน่ะบ่าวเฒ่า
สามห้าสองห้าหนึ่งห้าหกห้าได้พี่น้องได้มาแล้ว
หกห้าจ้ะ
นะครับสี่คู่
อืม
สามห้าสองห้า หนึ่งห้าหกห้าเน้นหา
นี่ล่ะเน้นหางวดนี้เขาได้มาหา
อืม ได้หามานะพี่น้องเนาะ
อืมงวดบางหันเขาเน้นสี่
เออ
สี่
เพิ่นได้มากก็มาแบ่งปันท่านผู้ชมมาแบ่งปันนะครับพาได้โชคน้ำเพิ่น
สี่ สี่เขาเทิงล่างเทิงบนเนาะบางหันเนาะ
อืม อืม
แม่นค่ะพี่
อืม
แต่ว่าก็มาสี่หนึ่งตรงๆเนาะ
อืม
อืม
อุ้ยฝันเห็นบ่าวเฒ่าออกอายุบ่าวเฒ่าเนาะแม่หมู
อ่า แมน
แม่นค่ะ
เออฝันเห็นแม่หมูกับบ่าวเฒ่าแม่บ่ได้ซื้ออายุบ่าวเฒ่า
มาดาม ไอไอมาดามโทรไปบอกผมว่าฝันฝันเห็นผมยังก่อนฝันไอ
ฝันว่าข่อยน่ะถือไผ่กระสอบเนื้อย่างน้ำก้นบ่าว
เออ
ลาก
เออ
เฒ่า
กระสอบเนื้อขึ้นรถ
ลากกระสอบเนี่ยเออ
เออ
เออ
ข่อยว่าบ่าวเฒ่าเจ้าสิเมื่อบ่แม่หมูคือบ่เมื่อนำแม่หมูบ่เมื่อแม่หมูสิไปเฮ็ดสวมสวยว่าซั่น
อืม อืม
อันข่อยก็เลยได้กระสอบเนื้ออันบ่ข่อยก็เลยลากย่างนำก้นเจ้าบ่ทันขึ้นรถดอกข่อยว่าจั่งซี้บ่ทันได้ขึ้นรถเนื้อเจ้าสิเอาไปอั่นเอาไปย่างบ่บ่าวเฒ่าคืองามแท้ข่อยก็เลยพายเอาไงกระสอบเนื้อน่ะเออ
อืม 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 อืม
พอบ่ลืมซื้ออายุเจ้ามันบ่ออกโดนแล้วเนาะสี่หกสี่เก้าน่ะ
เนาะ อืม
โอ้ยคันแม่นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่หมู
เอา
จ้ะ
สี่หกน่ะ
เดี๋ยวบ่าวเทาเขียนให้ท่านผู้ชม
บ่ได้ซื้อนำแม่หมูซ้ำซื้อแต่สี่เจ็ดเดือนแม่หมู
นะครับ เพิ่นเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นบนไม้กันบ่มาดามเอา
สี่หกบ่ได้ซื้อ จ้ะบนบน
เดี๋ยวไกลๆมือจังย้ำอีกทีเนาะอืม
แม่นใกล้ๆมื้อจั่งอันนี้
แล้วพี่มาดามมักตัวใดแห้งสี่คู่นี่
ดูอีกที อื
เอาเคยบตรงอาจับให้ในมาดามมาดามจับนะ
ม สามหาสามหาหนึ่งหานี่ล่ะ
อืมสามหาหนึ่งหา
อืม
ไม่สมาตรงกันแท้
สองตัวนี่ล่ะ
นะครับท่านผู้ชม
แม่หมูมักอยู่บ่
ก็สิบ่มักอยู่บ่
แม่หมูฝันบ่
สิบหก
ฝันแล้ว
สิบหกสิงหาคมหก
บ่
จ้ะ
เจ็ดนะครับเปิ้นไหมามีสี่คู่คือเก่า
สี่คู่คือเก่าจ้ะ
สามห้าสองห้าหนึ่งห้า
เอาอย่ามากัดเกือบกันไหมล่ะ
หกห้า
นะท่านผู้ชม
อ่า
นะครับ
มากัดเกือบ
นี่ล่ะ
เพิ่นเด่นหา
กันได้อพุ่นน่ะ
อ่าเด่นห้าเด่นห้าเอา
อามาดามจับจับให้นะครับผม
มีสามตัวตัวหนึงไปทางไหนพี่
เด่นห้า
เด่นห้าเลยพี่น้อง
สีเดียวกันนี่บ่
พุ่นพุ่นนอนอยู่ใต้ท้องรถตัวนั้นจังบ่
อืม
โอ
ดื้อ
อื้ มสีดำหมด
อันนี้ก็
สีดำเบิดเนี่ยยังวะ
กัดเกือบกันอยู่กวดกวดอยู่
อืม
สีขาวมีอยู่มันบ่ค่อยตัวใหญ่เลยบ่เอา
พอดีเราเอาไปแว่นบ่าวถอยมันกัดเกือบบ่าวเท่าแล้ว
มาดามมักตัวใดก็มาดามเพิ่นเด่น
อันสามหากับหนึ่งหาแม่บ่เฒ่า
เอามาดามจับไปมาดาม
สามหากับหนึ่งหา
เอามาดามมาสองคู่นี่
จ้ะ
นะ
นี่ล่ะ
นะครับ
ใกล้ๆมือจังหาเบิ่งอีก
เนาะ
หามีมาอีก
อืมเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็บอกให้มาหามาดามด่วนพี่น้อง
บ่
นี่แต่มาชมแคปหน้าจอในงวดที่แล้วนะครับหนึ่งสี่ตรงๆสี่คู่พี่น้องนะครับเด่นห้าสามห้าสองห้าหนึ่งห้าหกห้านะครับมาดามอันนี้เพิ่นมักส่วนตัวด้วยพี่น้องเด้อสามห้าหนึ่งห้านะครับจังไดแกไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เพื่อมาสองสองตัวละสองตัวท้ายเนาะ
จ้ะ จ้ะ อืม
เพื่อมาเลขท้ายสองตัวท่านผู้ชม
เอาอัน ศูนย์เจ็ดศูนย์ข่อยมาเป็นสามตัวหน้าบ่เฒ่า
เออ
มันบ่ออกศูนย์เจ็ดศูนย์สามตัวท้ายโอ้ยก็สันได้อีกว้า
เออ เจ้า
<laughs> เสียดาย
ซื้อซื้อสามตัวท้ายมันไปออกนา
เออมันไปออกศูนย์เจ็ดหยังศูนย์เจ็ดศูนย์
เออ ศูนย์เจ็ดศูนย์สามตัวนา
เออสามตัวหน้า
มีศูนย์เจ็ดศูนย์ละกะ
อ่า
ห้าเจ็ดเก้า
เออ
บ่าวเทาก็ได้เฮแต่หาเจ็ด้เก้าอุตส่าห์ได้เฮที่แรกนึกว่าจะได้เฮ
โอ ย เนาะเออแม่หมูเฮก่อนหมู่เนาะโอ้
บาทนี่แม่หมูสี่หกสองตัวล่างแม่หมูได้เฮ
ย เออ
บาทมาดามได้เฮศูนย์สี่หนึ่งพี่น้อง
บ่เฒ่าที่สอง
เออ
ข่อยว่า
ที่แรกบ่แม่นบ่าวเฒ่ามันเฮก่อน
แม่นบ่
เลขหน้า
เออเลขหน้า
เออเออแม่นอยู่เนาะ
สามตัวนั่นเด้
เออ
เออ บ่าวเฒ่าเฮก่อนกับแม่หมู
ค่ะ แม่นค่ะ
ข่อยละเหงาซอกมอกอยู่ข่อย
เอานะครับท่านผู้ชมหาได้โชค
งวดนี้ก็ไปลุ้นน้ำกันอีก
หาได้โชคน้ำเพลินนะพี่
จ้าไปคือเก่า
ค่ะ
น้องเนาะอืม
หั่นล่ะจ้า
หรือใกล้ๆใกล้ๆจังจะมาย้ำให้เพื่อมาดามเพิ่นฝันอีกเจ้าฝันแม่นอยู่เด้เนาะฝันว่าไอ้เออเอ้ากับฝัน
จั่งใดก็ไปคือเก่า จ้า แม่นอยู่บ่ เออฝันเห็นบ่าวเฒ่าเนาะ
เออที่ว่าไอ้ขนเนื้อเบ้าเท่า
ลืม ย่างนำก้นเจ้า
อืม ถุงเนื้อเต็มเนื้อเต็ม
อืมแต่ว่าบ่ได้ซื้ออายุเจ้าอืม
แต่ว่า พี่ก็โชคดีเด้พี่ฝันว่าพี่ได้คนเนื้อเนาะไปกับ
ฮะ
อืม
บ่าวเฒ่า
อืม
พี่ถูกอีหลีเห็นบ่
อืม
เนาะเออแต่ว่าเสียดายบ่ได้ซื้อแต่อายุบ่าวเฒ่าเนาะ
เนาะ อืม
เนาะ
ค่ะ
แม่แม่หมูโอ๊ย
สี่หกอืม อย่าสั่งก็ได้แสนแตกตัวนี้เนาะมาดามเอากันยังดีเนาะมาดามเนาะงวดถูกงวดบอได้อพี่น้องเด้อก็ดีใจน้ำมาดามเพิ่น
<laughs> จ้า จ้าแม่น
ค่ะ
เออเพราะว่าย่ามบ่ถือก็มีพี่น้องย่ามถูกก็ดีใจน้ำกันบ่ได้ว่าหยังดอกอืมมาแสดงความดีใจน้ำเพิ่นซื่อๆ
เดี๋ยว แม่ อืม จ้า
แล้วก็ เอฟ ซี ก็ถามเขามานะครับก็เลยว่าฝ้าวมา
อ๋อ
เออมาอย่าอย่าไปซ่าอะไรว่าซั่นเพิ่นว่าให้ไปหาเลยว่าซั่น
ว่า ว่าว่าสิไปเที่ยวอยู่มื้อนี้บ่าวเฒ่านะ
มาดามว่าจะไปเที่ยวอุดรนะพี่น้อง
ว่าสิไปเซ็นทรัลแหน่แหมจะไปชอปปิงสักหน่อย
เออก็เลยบอกว่า ก็เลยว่าจะเข้าไปหาสนอก
หาใส่เงินบ่
หาซื้อเครื่องสำอางกันแหล้ว
เอาแคปหน้าจอพี่น้อง อันนี้งวดที่ผ่านมาซีหนึ่งตรงๆนะครับงวดนี้เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นมาเด่นหาเน้นบน
เขาให้มาหาวันนี้
อ่ะเน้นบนนะพี่น้องชุดนี้อ่ะเน้นบนสามห้า สองห้า หนึ่งห้า หกห้า
จ้ะ
มาดามชอบส่วนตัวคือสามหากับหนึ่งห้า
จ้ะ
แคปหน้าจอนะครับเอาขอบคุณมาดาม
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพาบ่าวเฒ่ากับแม่หมูไปเลี้ยงน้ำ
ขอบขอบ กาแฟกาแฟเท่านั้นพี่น้องกินกาแฟแล้วก็ขอบคุณเพื่อนมาดามนะพี่น้องเนาะกลับมาแบ่งปันได้พี่น้องเด้ออาจจะไปตรงกันนะครับมีตรงกันหลายสำนักแน่กะ
จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า อืม
อ่าถือว่าดีเนาะ
อืม
ก็ขอบคุณเพื่อนมาดามนะครับที่เพื่อนนำมาแบ่งปันนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ